สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งแนวทางที่ผมใช้ในการหา Zeny เข้าตัวละครหลักนะครับ ซึ่งก็คือการใช้ตัวละครรองของเราหนึ่งตัวเนี่ยในการเก็บกล่อง Zeny ตามแต่ละ map นั่นเองครับ โดยที่เราจะทำการลบแล้วก็สร้างใหม่ทำให้เราได้ Zeny เพิ่มขึ้นในในแต่ละเดือนเนี่ยอยู่ที่ราวๆ เจ็ดถึงแปด เอ็ม ขึ้นไปต่อตัวละครเลยละครับ โดยเงื่อนไขต่างๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆที่สนใจในแนวทางนี้กันครับ สำหรับเงื่อนไขในการทำนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคิดว่าการที่เรามีตัวละครรอง สอง ตัวเนี่ยไม่ได้เพิ่ม Zeny หรือการขายของให้กับเราได้มากนักนะครับ การที่เราจะเลือกไว้สักหนึ่งสล็อต เพื่อที่จะทำการรีและลบสร้างใหม่ เพื่อนำตัวละครรองตัวนั้นเนี่ยไปเก็บกล่อง Zeny ซึ่งเงื่อนไขการลบก็จะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ใช้เวลาในการลบตัวละครเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง หลังจากลบตัวละครแล้วเราจะสามารถลบได้อีกครั้งเมื่อผ่านไปราวๆ สิบห้า วันโดยประมาณครับ ซึ่งจากเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เดือนหนึ่งเนี่ยเราอ่ะสามารถลบแล้วสร้างใหม่เพื่อเก็บกล่อง Zeny ได้ราวๆ สอง ตัวละครต่อเดือนโดยประมาณครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆมองว่าการขายของอาจจะไม่ได้ช่วยเพื่อนๆสามารถหา Zeny เข้าตัวละครได้สักเท่าไหร่ วิธีนี้อาจจะช่วยเพื่อนๆสามารถหา Zeny ได้เพิ่มขึ้นราวๆ สิบสี่ถึงสิบห้า เอ็ม เป็นอย่างน้อยเลยละครับ ต่อไปผมจะมาแนะนำทิปต่างๆในการเก็บกล่องนะครับ หนึ่ง ตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ถ้าเลเวลยังไม่เกิน สี่สิบ จะทำให้ตัวละครของเราอ่ะไม่ว่าจะไป map ไหนก็ตามก็จะหัวเป็นสีเขียวครับ ซึ่งเราจะไม่โดน monster ตีก่อนเนาะทำให้เราสามารถไปไล่เก็บกล่องในบางจุดได้สะดวกมากๆนะครับ แต่ในข้อดีนี้ก็มีข้อเสียเช่นกันครับ ซึ่งนั่นก็คือ map หลังๆที่เราต้องสู้กับบอสกล่องเพื่อปลดล็อกกล่องแดงนั้นเรียกได้ว่า monster ค่อนข้างที่จะโหดหินมากขึ้นนะครับ การโยกของสวมใส่จากตัวละครหลักมาให้ตัวละครรองของเรา เพื่อเก็บกล่องเพื่อสู้กับ monster กล่องนั้น อาจจะส่งผลที่ดีมากกว่าสำหรับกรณีนี้เราอาจจะต้องกดบอร์ดให้ตัวละครรองของเราสามารถแตะไปถึงคลาสถัดไปของตัวละครและมีเลเวลที่มากกว่า สี่สิบ เพื่อดันตัวของ job ขึ้นไปก็จะช่วยเราสามารถตี monster จากกล่องได้รวดเร็วและง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สอง เลือกอาชีพให้ง่ายต่อการสู้กับ monster กล่องครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ย ปกติแล้วจะเลือกอาชีพเดียวกับตัวละครหลัก หรืออาชีพที่สามารถเอาของจากตัวละครหลักเนี่ยมาใส่ให้ได้นะครับ ซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการต่อสู้กับมอนกล่องและบอสกล่องมากๆครับผม สาม มีพีทเดินตามคอย buff และคอยชุบ ก็จะช่วยให้การเก็บกล่องของเรานั้นง่ายมากขึ้นพอสมควรเลยล่ะครับ เพราะเราจะได้ทั้ง buff ต่างๆ ทำให้วิ่งไวยิ่งขึ้น ตีไวยิ่งขึ้น เจอตัวยากๆก็สามารถจะต่อกร กับ monster ได้ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าใครที่พอจะมีพระเดินตามมาช่วย ก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถเดินเก็บกล่องได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ สี่ กินยากินอาหารเพื่อให้ตัวละครของเราโหดขึ้น ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยให้เราสามารถเก็บกล่อง และตี monster กล่องได้รวดเร็วยิ่งขึ้นเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นยา B ยา A หรืออาหารต่างๆ แม้แต่หินธาตุก็ตาม ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปเสียดายเงินนะครับ ความเร็วที่ได้ในการตี monster กล่องเนี่ยคุ้มค่ากว่าการที่เราต้องมานั่งเสียเวลาแน่นอน แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ เพราะวิธีการนั้นมันไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ เราสามารถหาหรือมีแนวทางที่แตกต่างจากคนอื่นได้เสมอครับ สรุป ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆทำตามนี้ก็จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยมี Zeny ที่เพิ่มขึ้นราวๆ สิบสี่ถึงสิบห้า เอ็ม ต่อเดือนเลยล่ะครับ หรือตีเป็นมูลค่าในการเติมราวๆ สี่ถึงห้าร้อย บาทได้เลยทีเดียว หากใครที่พอจะมีเวลาและอยากได้เงินเพิ่มจากความขยัน นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ผมแนะนำนะครับ นอกจากที่จะได้เงินแล้ว นี่ยังไม่รวมขยะมอนที่เราจะได้นะครับ รวมถึงขยะบอสด้วยที่เราจะได้จากการเปิดกล่องอีกด้วย สุดท้ายแล้วผมขอย้ำเตือนเพื่อนๆอีกครั้งนะครับว่าการลบตัวละครเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และหลังจากเราลบตัวละครแล้วนะครับ การที่เราจะลบตัวละครได้อีกครั้งต้องใช้เวลาราวๆ สิบห้า วัน ดังนั้นเราควรเก็บกล่อง Zeny ให้เสร็จภายใน สิบห้า วันหลังจากที่เราลบตัวละครก่อนหน้านั้นไป เพื่อที่จะให้ไซเคิลในการสร้างตัวละครมาเก็บกล่องเนี่ยมีความต่อเนื่องกันพอดีนะครับ ซึ่งระยะเวลา สิบห้า วันเนี่ยเดิน quest นิดกดบอร์ดหน่อยก็น่าจะได้เวล สี่สิบ บวกๆแล้วล่ะครับ และสามารถเป็นคลาสถัดไปกันได้ไม่ยาก นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทิปเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมใช้ในการหา Zeny เพิ่มสำหรับวิธีการก็จะประมาณนี้นะครับ และสุดท้ายผมมีเรื่องที่จะฝากเพื่อนๆเอาไว้นะครับ อีกนิดนึงเนาะนั่นก็คือ อ๋อไม่มีอะไรครับ พอดีว่าผมดึงได้สโมกี้นะครับ ผมแค่อยากขิงเฉยๆสำหรับใครที่ดึงไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ คุณยังไม่มีดวงเนาะไปทำบุญซะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ